เลขาสมาคมฟุตบอลไทย แจ้งเหตุฟีฟ่าปล่อยดัง วาน ลัมย้ายทีม พาทิศ ศุภพงษ์ เลขาสมาคมฟุตบอลไทย ชี้แจงประเด็นสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือฟีฟ่าคุ้มครองให้ดัง วาน ลัม นายด่านทีมชาติเวียดนาม ให้ย้ายไปร่วมทัพกับเซเรโซโอซาก้าได้ จากกรณีที่กิเลนผยอง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด ได้ออกมาแถลงการถึงความคาใจ กรณีที่ฟีฟ่าเปิดไฟเขียวให้ดัง วาน ลัม ได้ ไอ ที ซี ชั่วคราว ร่วมทีมเซเรโซโอซาก้า ทีมดังแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่น ล่าสุด นายพาทิศ ศุภพงษ์ เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ชี้แจงผ่านเอดมินเพจบอลบอย เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวไว้ดังนี้ หนึ่ง สโมสรกับสมาคมฟุตบอลที่ต้องการตัวนักฟุตบอลคนนั้น เคสคือเซเรโซโอซาก้า สมาคมญี่ปุ่น ดัง วาน ลัม จะต้องลงทะเบียนผ่านระบบ ที เอ็ม เอส ในคอมพิวเตอร์ โดยการกดปุ่มเพื่อขอให้สโมสรเดิม และสมาคมฟุตบอลประเทศนั้นๆ กดยืนยันก็คือเมืองทองกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย สอง จากนั้นเมืองทองกับสมาคมจะมีปุ่มยืนยันหรือปฏิเสธ ซึ่งหากกดยืนยันก็ย้ายทีมโดยสมบูรณ์ แต่เมืองทองกับสมาคมกดปฏิเสธ พร้อมแนบเอกสารสัญญาที่มีกับดัง วาน ลัม เพื่อแจ้งให้รู้ว่ายังมีสัญญากันอยู่ สาม เมื่อกดปฏิเสธแล้ว ย้อนกลับไปที่ต้นทาง คือเซเรโซกับสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่น จะเห็นการปฏิเสธในระบบ ที เอ็ม เอส แต่จะมีปุ่มปุ่มหนึ่งผุดขึ้นมา นั่นคือปุ่มที่ให้คนกลางเข้ามาตัดสิน ซึ่งคือฟีฟ่านั่นเอง ซึ่งปุ่มนี้เมืองทองจะไม่เห็น และไม่มีปุ่มใดๆให้โต้แย้ง ว่าง่ายๆคือ มีแค่ปุ่มยืนยันกับปฏิเสธเท่านั้น เมื่อกดปุ่มเรียกฟีฟ่ามาเคลียร์แล้ว ทางฟีฟ่าก็จะดูเอกสารอะไรต่างๆ ซึ่งกรณีของดัง วาน ลัม คาดว่าทางเอเย่นน่าจะส่งเอกสารยกเลิกสัญญาไปให้ฟีฟ่าด้วย นั่นเลยทำให้ฟีฟ่าออกกฎคุ้มครองชั่วคราวให้ดัง วาน ลัมย้ายทีมได้ สี่ ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมฟีฟ่าถึงออกกฎนี้ เพราะฟีฟ่าจะคำนึงถึงผลประโยชน์ของนักฟุตบอลเป็นอันดับแรก ว่าง่ายๆคือ ไม่ว่าจะทะเลาะอะไรกัน แต่นักฟุตบอลจะต้องไม่ถูกจองจำ จะต้องมีทีมเล่น ดังนั้นนักฟุตบอลจะมาเคว้งเพราะมีการทะเลาะกันไม่ได้ ห้า แต่ใช่ว่าเรื่องจะจบง่ายๆ เพราะแม้ว่าฟีฟ่าจะออกกฎคุ้มครองชั่วคราวให้ย้ายทีมได้ แต่หลังจากนี้เมืองทองมีเวลา สิบ วันในการยื่นคำร้องให้ฟีฟ่าพิจารณาอย่างละเอียด หก หากพบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความผิดก็จะต้องชดใช้ด้วยการถูกลงโทษ หรือปรับเงิน หรืออาจจะเป็นโทษแบน เจ็ด เคสนี้เหมือนกับซูมาเล่ย้ายจากปาหังมาโปลิศเทโร ซึ่งทางเทโรกดปุ่มขอให้ปาหัง และสมาคมฟุตบอลมาเลเซียกดยืนยัน แต่ทางนู้นกดปฏิเสธ ทำให้เทโรกับสมาคมฟุตบอลไทยกดปุ่มเพื่อให้ฟีฟ่ามาพิจารณา ซึ่งทางฟีฟ่าก็คุ้มครองนักเตะ เลยทำให้ซูมาเล่ย้ายมาเทโรได้ ส่วนใครผิดใครถูกก็เป็นเรื่องของซูมาเล่กับปาหังจะสู้กันเอง